สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้กลุ่มอนุรักษ์สมุนไพรชุมชน ตำบลหนองไม้กอง อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร วันนี้ผมเองโก้กำแพงเพชร จะพาทุกท่านนะครับมาดูผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ครับที่ตั้งอยู่บนโต๊ะนี้เลยพี่น้อง จะเป็นยาหม่องนะครับ ยาหม่องในที่นี้ก็คือครีมนวดว่านสมุนไพร แต่ความพิเศษของยาหม่องนี้นะครับ จะมีส่วนผสมของเลียงผา ที่รับประกันความเข้มข้นให้กับพี่น้องเลย สรรพคุณโดยทั่วไปจะใช้ได้ มีทั้งความหอม ความร้อน และความเย็น สรรพคุณก็คือละลายของผืดแก้ปวดแก้เมื่อยนะครับ มือชานิ้วล็อกนะครับ เคล็ดขัดยอกเมื่อยปวดบวมใช้ได้ เมื่อผสมเลียงผาเข้าไปแล้ว สรรพคุณที่โดดเด่นก็คือ ถ้าท่านเป็นแผล ตะปูตำหนามเกี่ยวเคียวบาดแผลแห้งแผลสด ไฟไหม้น้ำร้อนลวกให้ใส่แผล แผลก็จะประสานเร็วหายเร็วแห้งเร็วนะครับ แล้วถ้าโดนแมลงพิษสัตว์กัดต่อยนะครับ สัตว์มีพิษที่มันกัดหรือที่ต่อยเรา เราใช้ยาหม่องแต้มแตะแปะป้ายนะครับ สักห้านาที มันจะดูดพิษขึ้นมา แล้วก็ไม่เจ็บ ไม่บวมไม่อักเสบ ไม่ปวดนะครับ ยาหม่องนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ ซึ่งผมรับรองว่าพี่น้องต้องไม่เคยใช้แน่นอน เพราะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่ออกมายังไม่ถึงจะสองเดือนดี ยังไงก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ดูผลิตภัณฑ์ของเรา อยากจะใช้เป็นครีมนวดว่านสมุนไพรมีส่วนผสมของเลียงผาที่เข้มข้น ก็คือยาหม่อง พี่น้องก็ติดต่อได้ จะสั่งซื้อทางออนไลน์ก็ได้ หรือจะรอดูตามตลาดนัด ถ้าพี่น้องพบผมโก้กำแพงเพชร ก็คือชั้นสมุนไพรก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนกันอย่างนี้เลย เวลาไปเจอตามตลาดนัดก็จะเป็นรถตู้สีขาวคอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้ฝากผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ครีมนวดสมุนไพรยาหม่องเอาไว้กับพี่น้อง เอฟ ซี หรือผู้ติดตามทุกท่านที่อยากจะได้สมุนไพรครีมนวดยาหม่องเอาไว้ดูแลสุขภาพของท่าน ในอาการปวดอาการเมื่อยใส่แผลแมลงพิษสัตว์กัดต่อย ก็ฝากครีมนวดสมุนไพรยาหม่องคนไม่เชยโก้กำแพงเพชรเอาไว้ให้กับพี่น้องเอาไว้ใช้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมเองโก้กำแพงเพชรขอจบคลิปเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนโอกาสหน้ามีอะไรดีๆ จะนำมาเสนอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ